เช็คอันดับโลก 12 ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงไทย ต้องเผชิญใน VNL 2024 วันที่ 20 มกราคม 2567 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ประเภททีมหญิงในปีนี้มี 16 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยทีมหลักหรือ Core Teams ทีมที่ไม่มีการตกชั้น 11 ทีมคือเซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา บราซิล จีน ตุรกี อิตาลี ญี่ปุ่น เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ไทย และเกาหลีใต้ ส่วนทีมท้าหรือ Challenger Teams 5 ทีมคือฝรั่งเศส สาธารณรัฐโดมินิกัน บัลแกเรีย โปแลนด์ และแคนาดา โดยทีมซึ่งมีผลงานแย่ที่สุดในบรรดา 5 ทีมนี้หลังจบรอบแรก 3 สัปดาห์จะตกชั้นจะต้องไปแข่งขัน FIVB Challenger Cup ในปีนี้ และต้องคว้าแชมป์เท่านั้นถึงจะได้กลับมาในปีหน้า สำหรับทีมชาติไทยปีนี้จะไม่เจอกับ 3 ทีมประกอบด้วยอิตาลี 5 ญี่ปุ่น 9 และเนเธอร์แลนด์ 10 โดยอีก 12 ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับ 13 ของโลกต้องรับมือมีอันดับโลกดังนี้ สนามที่ 1 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 กลุ่ม 2 ณ กรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล 1. สหรัฐอเมริกาอันดับ 2 มี 358.62 คะแนน 2. เซอร์เบียอันดับ 4 มี 350.86 คะแนน 3. แคนาดาอันดับ 11 มี 265.66 คะแนน 4. เกาหลีใต้อันดับ 40 มี 93.72 คะแนน สนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 28 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2567 กลุ่ม 3 เขตบริหารพิเศษมาเก๊า 5. สาธารณรัฐโดมินิกันอันดับ 8 มี 308.86 คะแนน 6. ฝรั่งเศสอันดับ 15 มี 184.99 คะแนน 7. จีนอันดับ 6 มี 329.65 คะแนน 8. บราซิลอันดับ 3 มี 352.55 คะแนน สนามที่ 3 ระหว่าง 11 ถึง 16 มิถุนายน กลุ่ม 5 เขตบริหารพิเศษฮ่องกง 9. ตุรกีอันดับ 1 มี 397.46 คะแนน 10. บัลแกเรียอันดับ 20 มี 165.39 คะแนน 11. โปแลนด์อันดับ 7 มี 327.89 คะแนน 12. เยอรมนีอันดับ 12 มี 228.36 คะแนน โดยหลังจบ 3 สนามแรก FIVB ก็จะประกาศยืนยัน 12 ทีมที่จะได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิกปารีสเกมก่อนจะเริ่มรอบสุดท้าย FIVB จะยืนยันเจ้าภาพเร็วๆนี้ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนที่ประกอบไปด้วย 7 ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรก 3 สัปดาห์และ 1 ประเทศเจ้าภาพ